ครับ เด้อครับกินข้าวประเทศนี้ต้มอึ่งครับมื้อนี้
อืม
ต้มอึ่งไข่ๆครับอึ่งยังไงอึ่งเผา
กินข้าว เด้อตำบักหุ่งเฮิม
อึ่งเผาครับผม
แฟนคลับเอ้ย
แล้วก็แม่ตำหุ่งเฮิมครับ ครับผม
เผ็ด
เด็ดเด็ดจวดๆกินกับผักกระจอง แล้วก็มีปิ้งส้มปลาขาวกับปิ้งส้มปลาตองครับอันนี้ส้มปลาขาวอันนี้ส้มปลาตองมาแล้วแกะเบิ่งครับ มีส้มผักเสี้ยน มีเจียวกินกับอันต้มอึ่งครับ แม่ ขอกับแม่กับข้าวปั้นกับพ่อใหญ่โคมกำลังมาเฮ้ย เอานี่ ไก่เจี๊ยบๆไปกันนะนี่นี่แม่ไก่เจี๊ยบๆเอาปั้นกันนี่ นี่ ไม่ไม่สนใจ ไม่สนใจเอ้าทิมลวด ทิมลวด <laughs> ผมมาแล้วครับได้อิหยังมาอีกที่ เอ้าให้ลูกใช้หลาเพิ่นแล้ว เออ เงียบไว้ สดครับอาทิตย์นี้ นี่ครับปีนึงเขาจะได้กินครับปีนึงย่าได้กินแล้ว ปีนี้ได้กินแล้ว เจาะไข่ก่อนเลย อึ่งอยู่บ่ได้คั่วเลยบ่แม่บ่ได้เอาขี้เอาหยังออกเลยบ่
บ่
กินได้เบิดโตบ่
กินได้บ่
แม่ว่ากินได้เบิดครับ
ว่าจะกินเองก็ได้เว้ย แต่ว่าตับมันก็กินขมอยู่
กินฮอดขี้ได้พอวะ
ไม่กินใส่
แบบ มัน นัว ครับแจ่วครับที่นี่แซ่บมากครับต้มอึ่ง สุดยอด แซ่บครับ ฉันบ่ไข่บ่แซ่บเท่านี้ไข่มาแม่ นี่ครับเอากระเพาะมันออกครับ ถ้าเจ้าไต่มาขายบ่แม่นี่ เจ้าคือได้ มันออกฝนตกมากเมื่อกี้นี่ครับ
ตกแห้ง
อืม ครับ ไข่ครับมันแตกใส่น้ำต้มให้ เป็นดาวกระจายเลยเต็มถ้วยเลย
หน้าหนาวจะใครครับ
มันร้อนครับ
ฝนหาแรง
จบไปเปื่อยครับมาก
ฝนหาแรง
มันเป็นจั่งซั้น
จับเจ้าจะตึงมาที่นี่
มันเป็นจั่งซั้น ใครอยาก
ดอกครับ
มันบ่ไข่มันจะตกมันไข่ออกแล้ว อ๋อมันเป็นไข่อ่ะ
แกเบิ่งสมปลาตองครับ
ไข่บ่ตรงคือมันจับตะเวน
อันนี้พ่อโลบ่แม่ต้มเครื่องโลบ่
โลนึง
โลหนึ่งบ่นี่ โลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พ่ออยู่บ่ร้อยเดียวบ่
เก็บสองโลโลครึ่งเดี๋ยวไปครึ่งนึง
นี่พอแซ่บบ่ แซ่บไปดีครับ แกส้มปลาที่มากินต้มอึ่งอยู่ ให้มันเย็นก่อนครับมันร้อนอยู่
อืม อืม
หัวมันครับส่วนหัวมัน
เปิดฟัน
จะมีกระดูกแข็งกว่าหมู่ส่วนหัวมัน
เปิดฟัน
ให้ดุหน่อย ตำเพิ่มจะตึงครับที่นี่ แดกแซ่บนัว
แม่มันเลยไปได้วะ
จับครับ หวาน
ปลา ว่า ปลาอยู่ตรงนั้น ประเทศเฮาอยู่นั่น
มือย้อมแซ่บ
อืมใครหน่อยอยู่นี่
ข้างเบิ่งสารคดีครับ มันเขาปั้นก็ได้เห็นอะไรอืม ปั้นก็เป็นสัตว์ประหลาดได้นะ พริกเผ็ดคักบ่แม่ง
เยอะ
บอก
ไปตำบักหุ่งโอ้ยเผ็ด
มันต้องใส่กับพริกแข็ง
ครับ ส้มปลาตองมันสิแซ่บมากครับบอกเลยสุดยอด นุ่มนิ่มเปรี้ยวเฮ้ย เหนียวมันหอม สุดยอด แซ่บสุดยอดครับส้มอึ่ง
โอ้มันจะสุกกว่าตัวนี้
ไข่แบบแม่ทั้ง
ไป
นี่ตัวไข่บ่
ไป
อยู่ในไข่สุดโตเลย
ไปมัน
ไข่เบอร์สุดโตครับส่วนมากมันบ่มันบ่แตกมันบ่ตรงออกมาคือ
มันไข่ตรง จึงสิไข่ตรงต้อง เวลามันผสมพันธุ์กัน
ย่ามใดกันพอมันผสมพันธุ์กัน
คนที่แจ้ง
เอาที่แจ้ง
อืม
คนไปจับมาก่อนเนาะ
อันนี้เขาจับมาก่อนบัดนี้
อันนี้มันลงน้ำมันกัดจำมาก่อน
แต่มันออกมาใหม่คนเลยไปจับมาก่อนครับยังบ่ได้ผสมพันธุ์กัน
สมพันธุ์สิว่างไข่ไข่ตรงหรือมัน
เขาเหลือทั้งคู่เนี่ยนี่ ลงไปแล้ว
ครับมาก ยอด
ฉันจับตอนแจ้ง สายๆมันก็ไข่ออกแล้ว
จับตอนนี้พอดีแล้ว ตอนจะแจ้ง เพราะว่าพอดีพอดีครับ
ดิ้น
ครับ ตัวหนึ่งอยู่สองคำพอดีเลย
มันบ่รอให้จังสัตว์ตีคน
มันจะหลายเท่าแรงดีนะครับเก็บเอาเก็บเอาแล้ว
นั่งโตมันลงน้ำจับ ร่างไตลงน้ำเอาควันมา
ครับมา เดี๋ยวครับความบัวความ นี่ครับ
มันห้อง
ครับสมเอิง
บ่ห้อง ห้องหาคู่มัน เวียดนาม ยินเสียงกันแล้วก็มา
เขาเจ้าไป เขาเจ้าไปเลี้ยงไว้
จำคงจำไม่สมบา เอิงมันเรื่องอะไรกบบ่พ่อ หึ เรื่องเรื่องอะไรคือกบอยู่วะ
เลี้ยงเขาเลี้ยงอยู่
บอก
กินนะบ่
ชิมสุปปลาขาวครับอืม โอ้ยมีกลางตัวนี้แม่
เขาบ่ถอดกลาง
โอ้ย เจ้าแพ้สุมปะตองแล้วเนี่ยจอจิมันดีครับ ตัวมีกลาง ครับงาม แล้วอยู่ไม่กลาง ครับมันต้องจับมันเนี่ยสุดยอด ไข่สุดตัวครับ ที่เด็ดมันคือทองมันเนี่ยนะครับ เด็ดเวด ต้มอึ่ง แซ่บมาก เขากับเจียวมันสุดยอดครับ ไก่มันเอาไก่มันก่อน อืมอืมอืมไปแล้ว ของปั่นไปแล้วให้ไปเบิ่งกันนะ อืมมีใครเห็นอยู่บ่ โอ้ยตาเซอร์ อืม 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 ไปแล้ว โอ้ย พลิกน้ำออกได้ไหม
สูตรนั้นเอามากินแล้วบ่ บ่กินแล้วบอกว่าไง นั่น ข้าจะเบิ่งโทรทัศน์ โอ้
แซ่บมากครับต้มอึ่งสุดยอด นี่แซ่บแถวสมพักเสียนทั้งเซียมอยู่เป็นไงพอเซียมเมืองนะ เปลี่ยนโดนเลยเดี๋ยวเบิ่ง
อ๋อมันแพ้ มันบ่เข้า ทำแบบนี้
ผลไม้มีส้มเขียวหวานกับแอปเปิลครับผม มีบักฮุ่งสุกเรื่องไทยเบิ่งครับครับฮุ่งสุก
หวาน
หวานมาก
อืม
ตัวอึ่งเนี่ยมันขาเตยมันจะแพ้กบครับมันจิมันจิมีดีอยู่ของท้องมันอย่างเดียวอึ่งต้องกินไข่มันอย่างเดียวครับ
คนในความจะเบิ่งป่าน หวานอยู่
เจ้าแม่เฮ็ดไปแดกอึ่งไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราเบิ่งใส่แกงโจดแกงน้ำใหม่แม่ว่า เราใช้ตำหุ่งเขาจะบนิยมใส่แม่มันเหม็นแห้งบ่
บ่
โอ้ยแต่เป็นจะประเดี๋ยวเองเธอ
ใส่แกง
มันเย็บประเดี๋ยวเอง
ใส่แกงไว้ อะไรกับนางคนกับเป้ง แกงไว้แกงน้อย
ยังบ่กินดิบอ่ะ
มันสินัว
บอกป่า ข้าว
แมวน้ำจังเลยเยอะ อืมเติมน้ำเนาะ ว่าเป็นคน
ขาหนึ่งสุดเลยบางตัวใหญ่ครับ
อ๋อ อ๋อเจ็บเกาะเลย
ไปเป็นหมูตัว
เรานำหรือบางพื้นถิ่นเขาจะกินเนี่ย
กินแล้ว
อืม
กินจนว่ายังหมด
อืม ชุ่มดูน้ำขัวโลกกินแล้วล่า
มันหลอกลูก เป็นจะอ้วนเนาะ
ออกลูกคุณ
โอ้
ลูกเลยนม โอ้
ครับไข่เต็มเต็มช้อนเลย
มันบ่ตายเลยเป็นเมียของฉลามเลยก็ได้
เขาเหมือนคนจับเลยเนาะ
แต่ประเทศไทยมัน
ยังห้องตรงนี้
ผมก็แซ่บ
อยู่ทะเลมันจับชิ้นเบิดแล้วเดี๋ยวแซ่บแซ่บ
ทางเขาก็ร้อย
คือคนนะคนกินจิ้มเลย
ตลกก็คือสัตว์พวกนี้เข้ามาใกล้กว่าที่เรือจะเข้ามาได้ซะอีกครับ เจ้าตัวนี้เข้ามาอย่างเร็วเลย เพราะมันลากใกล้ฝั่ง ใกล้สุดที่ผมเคยเห็นฉลามขาวเข้ามาก็คือ ประมาณน้ำลึกหนึ่งเมตรครับ จะมีอยู่ครั้งหนึ่งพวกเราเจอฉลาม
กินแมวน้ำมาบ่
สี่จุดห้า เมตร สิบสองตัว มันว่ายเข้ามาที่น้ำลึกหนึ่งเมตร แล้วก็ว่ายวนไปวนมาทำในสิ่งที่ฉลามชอบทำ
ว่ามันอยู่แข็งลงหนู
น้ำมันคน โอ้คนเนาะ
คนเนาะ
เป็นหัวแล้วอยู่
คน คนหนึ่งน้ำ
เราเชื่อว่าเพราะฉลามมาได้เป้าหมายต่างกัน เมื่อกลับเข้ามาที่นี่ พวกมันมองหาปลากระเบนและก็ปลาอื่นๆ ซึ่ง
อิ่มแล้วครับผม แซ่บมาก
นั่งบ่
อืม
นั่งบ่
ต้มอึ่ง
อืม
เห็นไหมกินหนาผมเขาปั้นกับเรีนอนแล้ว
อืม
ไอ้ไก่จิบจิบไปนอนปกผู้เดียวเลยหุ่นไอ้กี่หวงปั้นอ้อ ข้าวไม่กินกันบ่มาหวงอยู่คนเดียวนี่เออนอนเฝ้าไว้สั่ง เห็นไหมคลิปหนาครับผม